หายใจลำบากทางบ้านก็เลยรีบพาไปโรงพยาบาล ซึ่งคุณหมอวินิจฉัยว่าปอดติดเชื้อ และสภาพร่างกายไม่น่าจะไหวแล้ว ครอบครัวพาคุณตากลับบ้านในวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคมต่อมาก็ได้จากไปอย่างสงบ ก่อนรุ่งสางในเช้าวันที่ 2 สิงหาคม รวมอายุ 30 เอ้ย 83 ปีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวอันทรงคุณค่าของคุณพ่อถนอม ข่ายสุวรรณนะคะไม่ว่าจะเป็นในยามที่มีชีวิตอยู่หรือวายชนลงไปแล้วนะคะก็ยังเป็นแบบอย่างที่ดีงามให้กับบุตรหลานทายาทครอบครัวได้ก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงตัวดิฉันเองได้เคยมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดท่านท่านก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็เป็นคนที่มีพลังบวกนะคะทำให้พวกเราได้รับสิ่งดีๆนี้เป็นพลังในการที่จะช่วยพัฒนาสิ่งที่อันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อไปนะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็ได้มาร่วมกันในการส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อถนอม ข่ายสุวรรณในวาระสุดท้ายดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ลุกขึ้นยืนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยแก่ผู้วายชนเป็นเวลา1 นาทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ในลำดับต่อจากนี้ไป จะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุล ดิฉันขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยเอกธีรพงศ์ครุฑอิรกานันท์รองอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองประธานในพิธีได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระโพธิญาณรังสีเจ้าคณะอำเภอเมืองพะเยา ธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดอนาลโยทิพยารามโปรดเมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ ครับเชิญทุกท่านได้ยืนขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับบัดนี้ประธานในพิธีได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อถนอม ข่ายสุวรรณ
ค่ะในลำดับต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญข้าราชการตำรวจที่ขออภัยค่ะขอเรียนเชิญข้าราชการที่สวมชุดปกติขาวและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะคะและตามด้วยผู้ที่สวมชุดสุภาพนะคะได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ที่เมรุนะคะโดยที่ขึ้นด้านหน้านะคะแยกลงด้านซ้ายและขวาค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ข้าราชการสวมชุดปกติขาวไว้ทุกข์นะคะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ผู้ที่มาร่วมงานสวมชุดสุภาพนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขึ้นด้านหน้าและแยกลงด้านซ้ายและขวารับของที่ระลึกอันทรงคุณค่าเพื่อร่วมสร้างร่วมประกาศพระบารมี กษัตริย์ผู้มีพระคุณต้นกำเนิดอาณาจักรล้านนา ขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ และในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านถกล ข่ายสุวรรณผู้ตรวจราชการกรมโยธาธิการและผังเมืองบุตรชายคนโตของคุณพ่อถนอม ข่ายสุวรรณ ได้กล่าวขอบคุณท่านผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ขอเชิญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญจขันธา รูปขันโธ เวทนาขันโธ สัญญาขันโธ สังขารขันโธ วิญญาณ ตโม รูปขันโธ ยังกิญจิ รูปัง อตีตานาคตัง ปัจจุปันนัง อัจฉตัง วา บาหิทธาวา โอฬาริกัง วา สุขุมัง วา หีนัง วา ปะณีตัง วา ยัง ทุเร ตะเต กัญจัง อภิสัญโญหิตวา อภิสังขิปปิตวา ยัง วุจจติ รูปขันโธ เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรัง ตระปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสสยปัจจโย อุปนิสสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนาปัจจโย กัมมะวิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานะปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปโยตปัจจโย วิปปโยตา นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย